สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ ยอมนะยอมออกมาเลยครับทั้งที่ก็ค่อนข้างอากาศแย่นะค่อนข้างแย่ก็ แต่ว่าคือมันเลื่อนนัดมาแล้วครับวันหนึ่งเรื่องการเอารถไปใส่ปั๊มลมนะวันนี้ก็เลยตัดสินใจออกมาครับกะว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็จะจอดที่ หาที่จอดนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสภาพถนนก็โอเคครับมันมีรถคอยออกมาเกตหิมะแล้วก็ฉีดน้ำยาเพื่อละลายหิมะออกนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ-2ครับ ซึ่งถ้าจะรอไปพรุ่งนี้ค่อนข้างดีแต่ว่า อู่ที่ผมจะเอารถไปทำเนี่ยมันเปิดแค่ถึงวันศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์เขาปิดผมไม่อยากต้องไปเปิดโรงแรมนอนข้ามอาทิตย์นะมันจะค่อนข้างเปลืองนะครับ ก็เลยรีบจะพยายามให้ถึง พรุ่งนี้เป็นวันพุธอะไรเงี้ยก็จะมีเวลาให้เขาทำงานกับรถได้3วัน แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้สภาพอากาศจะแย่มากครับจะร่วงลงไปถึง-20กว่าครับวันอาทิตย์นี้หรือวันจันทร์เนี้ย-27หรืออะไรเนี่ยแหละครับ นี่ก็เป็นสภาพถนนเส้น I70 ทุกคน วันนี้ฟ้าจะมืดไวด้วยนะครับและตกดึกอุณหภูมิจะร่วงไปถึงประมาณเกือบๆ-10ครับคืนนี้ เดี๋ยวต้องดูสภาพถนนเพราะว่าตอนนี้ผมเหลืออีกประมาณเกือบๆ300กิโลเมตรครับ ถ้ามันแย่หรือว่ามองไม่เห็นก็อาจจะหาที่จอดนอนก่อนครับพรุ่งนี้เช้าแดดออก ให้ทัศนวิสัยดีขึ้นแล้วก็ จอดเดินทางต่อครับ เนี่ย อาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์หน้าหนาวทั้งอาทิตย์เลยครับ ติดลบคือสูงสุดอากาศที่อุ่นสุดก็ยังติดลบครับ โดยเฉพาะวันอาทิตย์กับวันจันทร์นี้นะ อุณหภูมิที่สูงที่สุดก็ยังลบเท่าไหร่เกือบ-10ครับ หมายถึงว่าอุ่นที่สุดนะแล้วก็เย็นที่สุดถึงเกือบ-30วันนี้ก็จะได้ลองนอนชาไทยเป็นคืนแรกทุกคน จะได้นอนเป็นคืนแรกนะก็ยังไม่รู้จะเป็นไงก็คงต้องตาล้นนอนครับเพราะว่าอากาศจะเย็นมาก อากาศจะติดลบค่อนข้างเยอะ ผมคงต้องติดเครื่องนอนครับเดี๋ยวก่อนแรกเลยเดี๋ยวอย่างแรกเลยคือต้องไปเติมน้ำมันก่อน เพราะว่าตอนนี้น้ำมันเหลืออยู่ประมาณขีดหนึ่งละ ขีดหนึ่ง ตอนแรกอ่ะนั่งตัดสินใจทั้งวันเลยว่าวันนี้จะเอายังไงดีคือ ตอนแรกว่าจะไม่ออกเพราะตรงบ้านอ่ะลมแรงไงแล้วมันทำให้เราแบบกลัวอะไรเงี้ยมันเหมือนลมมันแรงแล้ววิ่งหัวเปล่าอ่ะผมกลัวมันลื่นเพราะมันไม่มีน้ำหนักกดครับวิ่งหัวเปล่าค่อนข้างอันตรายหน้าหนาวอ่ะถ้ามีของมีโหลดอ่ะโอเคครับมันกด มันจะนิ่งกว่าแล้วซึ่งวันนี้มันเป็นลมด้วย ผมก็รอทั้งวันนึกว่าจะออกดีไม่ออกดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าออกพรุ่งนี้ตอนเช้าเงี้ยฟ้ายังไม่สว่างมันก็จะยิ่งอันตรายเพราะว่าตอนเช้าอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ-5ครับแถวบ้านนะ ก็เลยเลือกที่จะออกตอนนี้เพราะว่าอากาศมันยังไม่ได้ลบเยอะมากอะไรเงี้ย มันมองเห็นอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยชิงออกอะไรเงี้ย เพราะถ้ารออีกพรุ่งนี้กว่าจะถึงก็นู่นแหละเกือบเที่ยง วันพุธ ทำให้ช่างมีเวลากับรถน้อยนะครับ ก็เลยว่าจะเอาไปเลยอะไรเงี้ยแต่ก็คงยังไม่ได้วิ่งทุกคนเพราะว่า ช่วงนี้ สภาพอากาศแย่ครับ ถ้าทำรถเสร็จผมก็ไม่รู้ว่าผมจะกลับมาบ้านได้หรือเปล่าเพราะอากาศติดลบแล้วก็หิมะจะตกไม่รู้สภาพถนนจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าก็จะพยายามกลับมาบ้านแล้วก็อาทิตย์หน้าค่อยว่ากันถ้ามันไม่มีหิมะแต่มันเย็นเฉยๆโอเคครับแต่ถ้ามันเย็นด้วย ถนนเปียกด้วยเป็นน้ำแข็งด้วยอันนี้น่ากลัวครับแล้วก็ลมด้วยเนี่ยอันนี้คือวิ่งไม่ค่อยได้ เดี๋ยวค่อยดูว่าที่หน้าเป็นไง ถ้ามันไม่พร้อมก็อยู่บ้านครับอยู่บ้านไปเรื่อยๆจนกว่าสภาพอากาศพร้อมนะ นี่ฮะ วิวถนนครับผม ถนนที่มันแห้งๆนี้เพราะว่าเขามาเกตนะทุกคนเขารถมาเกตหิมะออกแล้วก็ฉีดน้ำยาโรยเกลืออย่างนี้ครับ แต่ว่าจะไม่ค่อยดีต่อช่วงล่างรถเท่าไหร่นะรถจะเป็นสนิมครับผม ซิ่งอย่างเขาไม่ได้นะเขามีตู้มีหางช่วยกด เรานี่หัวเปล่าวิ่งเวลาแตะเบรกทีนั่นคือแบบ มันล็อกง่ายอะครับรถเปล่าไม่มีน้ำหนักกด มันเหมือนรถหัวลากนี่มันออกแบบมาเพื่อบรรทุกน้ำหนักเนาะเวลาถ้าหัวเปล่านี่มันหนึบเกินครับ ผมก็วิ่งเรื่อยๆตอนนี้ผมวิ่งอยู่ประมาณ95ครับ วิ่ง ระวังระวังหน่อยอะไรเงี้ย เพราะว่าเสียว ไม่ชินกับรถด้วยนะก็เลยไม่กล้านี่กับมันมากครับ โอเคครับพบกันใหม่ครับผม